หลายหลายปีผ่านไม่ได้กลับบ้านหัวใจคำหนึ่ง คล้ายเสียงเพลงผ่านแววมาจากบ้านสายลมรำพึง สู่ใจของใครคนหนึ่งซึ่งจากมาไกลไม่ได้กลับคืน ข่าวคราวนั้นน่าเป็นห่วงเจ้าดอกยาร่วงถูกใครใส่ฟืน คงมีสักวันได้ไกลเมืองฟ้ามีบางเวลาให้เราได้กลับบ้าน ได้ดูดอกไม้บาน ดอกไม้ที่บานจริงๆ คงมีสักวันได้ไกลเมืองหลวงเอาใจกลวงกลวงไปเติมที่บ้าน ที่มีลำธาร มีทะเลจริงๆ ไม่มีตึกสูง ไม่มีกระจกบัง ที่บดบังความฝันของเรา จนสีเสียว ที่บ้านเราจะค้นพบ ตัวเราที่บ้านเรา ที่บ้านเราจะเรียนรู้ ความจริงที่บ้านเรา
พรุ่งนี้เราจะเข้าป่า
พรุ่งนี้เข้าป่าปิดกัน
ต่อไปเราจะเข้าป่าเปิด
เปิด
ต่อไปเราก็จะเข้าป่าเดียวกัน
และวันนี้ เราน่าจะได้เข้าป่าปิดอย่างที่พวกเรา ที่ขึ้นมานี้
คงมีสักคืน
ตั้งใจกันไว้
ได้ตื่นมองฟ้า
แต่เราจะเจออะไรนั้น ยังไม่มีใครสามารถบอกได้
เห็นดาวเต็มตาเห็นจันทร์ที่บ้าน สาดแสงอยู่กลางลาน ลานที่กว้างจริงๆ ไม่มีตึกสูง ไม่มีกระจกบัง ที่บดบังความฝันของเรา จนสีเสียว ที่บ้านเราจะค้นพบ ตัวเราที่บ้านเรา ที่บ้านเราจะเรียนรู้ ความจริงที่บ้านเรา ที่บ้านเรา ที่บ้านเรา คงมีสักวันได้ไกลเมืองฟ้า มีบางเวลาให้เราได้กลับบ้าน
ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไงครับ ตอนนี้ ดูอาการ <laughs> หมดสภาพแล้วครับ บอกแล้วว่าก่อนขึ้นอย่าพูดเยอะ
สิ้นสติ
พอขึ้นมาเป็นอย่างนี้
ไม่พูดเลย
เดี้ยงครับพูดไม่ออกแล้ว บอกแล้วอย่าพูดอย่าพูดไม่เชื่อนี่อันนี้คือที่กางเต็นท์นะครับ อันห้องส้วม
คืนนี้ที่เราจะนอนกัน
ห้องส้วมห้องส้วมห้องส้วมเราจะนอนตรงนี้เพราะว่าเรากลัวทาก
อ้าวเราไม่ได้นอนในนู้นเหรอ
เราจะนอนในนู้นนู่นซูมไปเราจะนอนในนู้นนู่นนู่นห้องสุขานู่น คนละห้อง มีน้ำเสร็จหิวก็ดื่มได้
พูดถึงบรรยากาศ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
โอ้สุดๆค่ะ
คุณ สุดๆค่ะเป็นไงบ้างครับ
ยังไม่โดนเลยค่ะอยาก
ยังไม่โดนเลยนะครับเป็นไงวันนี้เจอฝนไม่หลายรอบไหม
ไม่ค่ะอากาศ
หลายรอบมากเลยค่ะ
ไม่
สดชื่นค่ะ
สดชื่นมากเลยนะ
แดดเปรี้ยงเลยค่ะ
แดดเปรี้ยงมากนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าชุ่มแฉะยังไง
ใช่ใช่
ชุ่มแฉะ
เนี่ยเราจะออกมาเห็นไหมสภาพเจิ่งนองไปด้วยน้ำ นี่
ดูสิคะพระอาทิตย์กำลังตก
พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกอยู่นู่นอยู่นู่นซูมเข้าไป
จะเข้าป่าปิดกัน
ตรงนี้ครับแบบปิดกัน
แต่ว่าคืนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าดูฝนก่อนถ้าฝนตกหนักพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไปถ้าไม่ได้ไปเราก็เดินเล่นตามหน้าผาต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
วันต่อไปเราจะเข้าป่าเปิด
เปิด
ต่อไปเราก็จะเข้าป่าเดียวกัน
เรา
หายละ
ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่เราจะขึ้นมาจนถึง ที่นี่ได้ มีคนเคยบอกว่าการขึ้นมาค้นหาบางสิ่งบางอย่างในชีวิต วันนี้เราได้เจอในสิ่งที่เราไม่คาดฝันแผนการทั้งหมดถูกเปลี่ยนไป เราต้องย้ายจากเต็นท์เพราะเราไม่สามารถกางเต็นท์ได้เข้าไปนอน
พื้นอย่างนี้
เราต้องเข้าไปนอนที่บ้านพักแทนนะครับแล้วเรายังไม่สามารถบอกได้ว่าพรุ่งนี้เราจะได้เข้าป่าปิดไหม นะครับและตอนนี้ปัญหาของเราคือทากเพราะเราได้โดนทาก
ปัญหาของเรา
นี่นะครับเรามี ต้องติงเราโดนทากไปแล้ว แล้วพรุ่งนี้เราอาจจะเจอมันถ้ามันกัดเราพรุ่งนี้เราจะกัดมันต่อ
ตอนนี้เรากำลังจะไปกินอาหารเช้ากันแล้วไปจองบ้านพักอีกหนึ่งคืน
แน่นอน ไหนไหนให้แล้วบ้านเราอยู่ตรงไหนครับไหนชี้บ้าน
บ้านเราอยู่หลังที่8หลังสุดท้ายเลยค่ะ
อ๋อนี่คือบ้านเราอ๋อ
เราจะไปเนาะจองอีกคืนนึงแล้วก็เตรียมตัวเข้าป่าปิดตอนนี้จะไปกินข้าวกันก่อน
อืม อ๋อ ฟ้าเปิดไหมครับ
ฟ้าเปิดมาก
โชคดีจริงๆค่ะ
อืมนี่ดูท้องฟ้านะครับ
ดูเลยค่ะฟ้าเปิดมากเปิดจนไม่รู้จะเปิดยังไงแล้วเนี่ย
วันนี้ เราจะ
ปิดไม่ได้ เปิดจนปิดไม่ได้
ได้เข้า
ป่า
ป่าปิด
ป่าปิด
ปิด
ต้องเตรียมนี่ยากันทากฉีดให้
กัน
กันหน้า
แมงบินเลย
โอเค
ฉีด
แพง
แพงครับซื้อเอามากี่กระป๋อง
เอามาสองคนละขวดสองขวด
สองสอง พร้อม
ตอนนี้เช้าวันนี้เราตื่นขึ้นมาตอนนี้อากาศเปิดเรามั่นใจว่าเราน่าจะได้เข้าป่าปิดกัน นะครับในวิถีชีวิตของคนเรานั้น
จุ๊บเป็นภาษาใบ้ดิ
คนเรานั้นมักจะต้องทำในสิ่งที่ไม่เคยทำและวันนี้ เราน่าจะได้เข้าป่าปิดอย่างที่พวกเรา ที่ขึ้นมานี้ตั้งใจกันไว้แต่เราจะเจออะไรนั้น ยังไม่มีใครสามารถบอกได้ มีแต่เพียงที่เราจะต้อง ทำเท่านั้น